อ่ะวันนี้วันพุธนะครับ เรามาดูพื้นฐานหุ้นกัน วันนี้ที่เลือกกันมาก็คือ AH ครับ
อืมครับ วันนี้ก็ AH เป็นที่กลุ่มทั้งกลุ่มที่นักเรียนหุ้น แล้วก็เพื่อน เอฟ ซี พวกเราก็อยากรู้กันอยู่หลายคนนะครับว่าแนวโน้มธุรกิจเขาเป็นยังไง
อ่า ช่วงนี้มีมอเตอร์โชว์ครับ ก็เลยโจโจจ้องจ้องกับพวกสายที่เกี่ยวกับพวกยานยนต์กันอยู่
เออนะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์จะดูแนวโน้มเป็นไงนี่เพิ่งจัดมอเตอร์โชว์กันตอนนี้ไง
ใช่
พอจัดมอเตอร์โชว์เป็นไงยอดจองรถยนต์เฮ้เศรษฐกิจไม่ดีจริงเปล่าวะยอดจองขนาดนั้นวะโดยเฉพาะรถยนต์ยอดจองของสายเป็นไงสาย อี วี อ่ะ
โอ้โห พุ่งกระฉูด
เออพุ่งพรวดขึ้นมาเลยเรามาดูว่า AH จะรับผลของเขาไหมนะครับ
อ่ะจะได้อานิสงส์จากรถจากมอเตอร์โชว์หรือเปล่า
อ่านะครับมาดูกันนะก่อนดูอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ใครคิดเห็นกันยังไง หรืออยากให้เราช่วยดูพื้นฐานหุ้นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
งั้นเรามาดูกราฟเทคนิคนะครับของ Apico High-Tech นะครับของกราฟเทคนิคในขณะนี้นะครับภาพรวมเนี่ยจริงๆเขาออกตัวเนี่ยทรงเนี้ยเป็นขาขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วมาพักอยู่โซนบนนะพี่นิกจากนั้นชุดนี้มีการทิ้งตามกระแสการ panic ของจากฝั่งตะวันตกแหละก็ทิ้งลงมาทิ้งเสร็จเนี่ย oversold แล้วก็สามารถดีดกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นได้หมดแล้วในตอนนี้
ดีดเร็วด้วยนะ
กลับตัวยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นได้แล้วเตรียมตัวออกตัวพร้อมไปสำหรับกราฟเทคนิคของ AH ครับ
ครับ
อ่าลักษณะของชุดหลังๆเนี่ยเห็นชัดเจนว่ามีการใช้ doji ทิ้งไส้ล่างไปเยอะนะนะ
เยอะเลย
เออมี doji ทิ้งไส้ล่างเยอะชุดนี้ก็เป็นลักษณะปฏิเสธเป็นแท่งปฏิเสธที่จะลงกันไว้ให้เห็นชัดๆหลังจากนั้นก็ขึ้นนะครับเอ่อชุดนี้รวม pattern แล้วกำลังจะทำ pattern คล้ายๆจะเป็น invert head and shoulder ด้วยซ้ำไปนะสำหรับชุดนี้นะครับ
ครับ
ก็ทรงกำลังสวยกำลังเตรียมจะไปต่อสำหรับ AH ครับโดยกราฟเทคนิคก็กำลังตั้งลำได้ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะเตรียมตัวเป็นขาขึ้นได้เด้งจาก oversold แล้วมี divergence พร้อมแล้วด้วยในขณะนี้นะสำหรับชุดนี้ครับ
ครับ
เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากใช่ไหมพี่นิก
อ่า ใช่ครับ ก็หลายคนที่ดูคลิปนี้น่าจะเห็นกันแล้วครับ ตรงแบนเนอร์ด้านล่างครับ ก็มีเรามีคอร์สหุ้นครับสำหรับมือใหม่นะครับเอ่อสอนสดกันวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ วันอาทิตย์
ครับที่ไหนครับ
ที่ห้องประชุม สตาร์บัคสาขาเอ่ออมรินีสวนสยามครับ
อืมครับเราเรียนเรื่องของกราฟเทคนิคที่ที่วิเคราะห์แบบนี้ครับกราฟเทคนิค doji เป็นยังไงไอ้แท่งปฏิเสธไส้ล่างคืออะไรอ่า pattern ที่บอกจะ inverted and shadow คืออะไรพวกนี้กลับตัวแล้วเป็นยังไงใช่ไหมไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ มันจะมันทำไมมันส่งความหมายอะไรอยู่ในอยู่ในเรื่องนี้เลยแท่งเขียวๆแดงๆบอกอะไรพวกนี้ครับเรียนกันในคอร์สนี้ครับ
อ่าเรียกว่า
แล้วก็เออ
เรียกว่าจับมือทำกันเลยอ่ะ
เออแล้ว Dow Theory เป็นยังไงนะครับอยู่ในคอร์สนี้ครับใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้มยังไง pattern ทั้งหลายที่น่าสนใจเส้น indicator ทั้งหลายที่เราวิเคราะห์บอก indicator มันบอกว่ามี divergence เออมันบอกยังไงอยู่ในคอร์สนี้ครับ
อืม
พร้อมกับมีเรื่องของเวิร์กช็อปให้ฝึกเออแนวโน้มจากตรงนี้ถ้าสภาพกราฟจริงเป็นแบบนี้มันจะไปทางไหนต่ออยู่ในคอร์สนี้ครับมี breakout buy on dip เป็นยังไงอยู่ในคอร์สนี้ครับ
อ่ามี
เรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่นิก
โอ้โห เช้าเลยอะครับ เก้าโมง อ่า
เก้าโมงเช้าจบกันที่
จบวันที่สี่โมงเย็นเลยครับ
จบที่สี่โมงเย็นนะครับหลังจบแล้วเนี่ยก็จะถามอะไรก็ถามต่อได้จนกว่าที่ทางตาบักเข้ามาไล่ออกโอเคไหม <laughs> นะครับคือปกติเราเราทำกันใน
<laughs>
ในในโรงแรมใหญ่ๆก็สามสิบห้าสิบคนร้อยคนเนี่ย รอบนี้ทำกันรับจำนวนจำกัดแค่สิบคนนะเนื่องจากห้องประชุมมันเล็กแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่าสามปีที่มาเจอหน้ากันสดๆปกติก็ช่วงหลังก็ทำแต่ออนไลน์อย่างเดียวนะครับ นี่เป็นครั้งแรกทีนี้พอมาทำแบบกรุ๊ปเล็กแบบนี้ข้อดีคือเป็นข้อดีที่มาทดแทนข้อเสียของกรุ๊ปใหญ่ทีนี้ตอนเราทำกรุ๊ปใหญ่เราจะสังเกตเห็นหลายคนเนี่ยอยากถามแต่ไม่กล้าเกรงใจเพื่อนกลัวว่าเอ๊ะกูงงอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวพาเพื่อนเสียเวลาก็ไม่ได้ถาม
อืม อ่า
กรุ๊ปใหญ่ๆก็ไม่กล้าถามพอมาอยู่กรุ๊ปเล็กแบบนี้เดี๋ยวกล้าถามกัน
ครับ
แล้วต่อให้ไม่ถามเราดูหน้าเราก็รู้นะมันงงใช่ไหม <laughs> คนนี้งงเราสามารถเดินขึ้นมาเอองงตรงไหนพี่ใช่ไหมราคาเท่าไหร่พี่นี่
ราคานะครับก็ปกตินะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกครับก็เนื่องจากเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีนะครับ แล้วก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า รับแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ราคานี้ก็รวมเบรกกาแฟสตาร์บัคเช้าบ่ายบวกกับอาหารกลางวันนะครับ
ครับ
ก็สมัครมาได้ส่วนท่านที่ ไม่มีเวลาว่างต่อเนื่องกันเป็นวัน อยากจะเรียนออนไลน์มีไหมตอนนี้
อ่า ก็มีคอร์สออนไลน์ให้เหมือนกันนะครับ ก็คือคอร์สออนไลน์นี่ก็มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จาก สองหมื่นสี่พัน
อ่าครับออนไลน์นี่เรียนที่ไหนครับทีนี้
ออนไลน์ก็เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ก็สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ที่ทุกคนสะดวกเลยครับ
อืม ตื่นมาตีสามตีสี่อยากเรียนเรียนได้เลยอยากทบทวนตอนไหนเรียนได้เลยครับ
ใช่ครับ แล้วกลุ่มนี้เราไม่ลบด้วยนะครับ ก็ใครที่มาเรียนสดกับเราก็จะได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยเหมือนกัน
อ่า เออเรียนสดก็ได้สิทธิ์ในการเข้าไปทบทวนซ้ำในออนไลน์ได้เลยครับ
อ่า ครับ
อ่านะครับก็ทำไงถึงได้เรียนพี่นิก
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าจะ แอด ไลน์มาก็ได้ครับ แล้วแต่คนสะดวกเลยก็คือมันก็คือ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ เราเนี่ยแหละครับ ก็มาถึงแล้วก็โอเคแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะลงคอร์สไหน
อ่ะครับโอเคขายของจบแล้วต่อกันพี่นิกมา
โอเคครับ
หุ้น AH หรือ Apico High-Tech นะครับดูสภาพก่อนตอนนี้โดยผลประกอบการสำคัญโดยสรุปของเขาก่อนนะ ฝั่งแรกก็คือด้านของส่วนผู้ถือหุ้นก็เติบโตไปเรื่อยๆในขณะที่ไม่มีการมีการเพิ่มทุนมาเล็กน้อยน่าจะมีวอลลุ่มวอลเลนมั้งชุดนี้นะครับจากสามร้อยยี่สิบสองเป็นสามร้อยห้าสิบสี่ล้านเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็หนี้สินต่อส่วนหุ้นก็เกือบเกือบสองเท่าตัวหนึ่งเท่ากว่าๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีส่วนของปีที่ผ่านมามีกำไรจากกิจกรรมสักสี่ร้อยหกสิบล้านแต่ว่ารายได้รวมนี่โตขึ้นรุนแรงนะพี่นิกจากปีหกสาม หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยล้านปีหกสี่เป็น สองหมื่น กว่าล้านแล้วก็พอปีนี้ รายรับรวมนี่โตขึ้นเป็น สองหมื่นแปดพัน กว่าล้าน โตเติบโตแรงต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวของกำไรสุทธิก็จากพันกว่าล้านโตเป็น
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคือถ้าดูสัดส่วนของการโตของกำไรกับการโตของรายได้แล้วต้องบอกว่ากำไรโตแรงกว่ารายได้นะ
โอ้กำไรโตแบบเกือบเกือบเกือบจะเท่าตัวเลยอะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนกำไรนะกำไรต่อหุ้นนี่ขนาดว่ามีการเพิ่มทุนนะพี่เห็นไหม มีการมีหุ้นเพิ่มเข้ามานะแต่ก็ยังโตจากต่อหุ้นจาก สองจุดแปดเก้า บาทโตเป็น ห้าจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ยังถือว่าดีมาก อาร์ โอ อี จาก สิบสองจุดแปด เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี นะทีนี้เราเดี๋ยวมาเจาะลึกๆกันว่าแล้วธุรกิจเขาเนี่ยจริงๆเขาทำอะไรตัวเลขสำคัญอื่นๆมาดูที่ fact sheet กันนะครับของเขาก่อนเขาธุรกิจหลักประกอบด้วยธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ธุรกิจจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการหลังขายศูนย์บริการบริการด้านเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อที่เรียกว่า ไอ โอ ที พี่นี่นี่คือสามธุรกิจหลักๆที่เขาทำสามส่วนหลักก็เป็น คือผลิตชิ้นส่วนด้วยแล้วยังมีศูนย์จำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการหลังขายด้วยพี่นี่ ครบวงจรนะแต่มาดูเดี๋ยวว่าสัดส่วนจากรายได้ธุรกิจอะไรเป็นอะไรนะครับในฝั่งของ
อืม
ตัวเลขสำคัญที่ดูนะครับตัวของงบการเงินนะรายการเงินสดและเทียบเท่าแน่นอนครับสะท้อนเลยเงินสดก็พุ่งพรวดขึ้นมาโตขึ้นจากหกร้อยเก้าสิบเป็นเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดล้าน มีลูกหนี้การค้าเนี่ยจากสองร้อยยี่สิบกว่าล้านโตเป็น สี่พันสามร้อย ล้านครับพี่นิมีลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้นรอรับตังอยู่พูดง่ายๆสินค้าคงเหลือ
อืม
สามพัน ล้านเป็น สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านนะครับในฝั่งหนี้สินก็หนี้ฝั่งแบงก์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านโตมานิดนึงหนี้ฝั่งของที่เสียดงเสียดอกในในในหนี้ระยะสั้นก็นะ
ครับ
หนี้ระยะยาวถึงกำหนดหนึ่งปีจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านก็ลดลงไปนิดนึงหนี้ระยะยาวนะครับหนี้สินหมุนเวียนนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน นะครับทรัพย์สินหมุนเวียนอยู่ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับ ก็ต้องบอกว่า อาจจะดูเหมือนตึงๆนิดนึงนะในฝั่งของงบตัวนี้แต่ว่าแต่แต่ละธุรกิจต้องเข้าใจนะครับว่าภาคธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยโครงสร้างของหนี้สินก็จะไม่เหมือนกันนะไปดูฝั่งของรายได้การดำเนินธุรกิจอย่างที่บอกจาก สองหมื่น ล้านเนี่ย ตัวของยอดขายรายได้เขาจาก สองหมื่นสี่ร้อย ล้านเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านคือโตขึ้นมา เจ็ดพัน กว่าล้านในรายได้จากการดำเนินธุรกิจเขาในขณะที่เมื่อมาดูกำไรสุทธิอย่างที่บอกเนี่ยตัวจาก หนึ่งพันยี่สิบสาม ล้านกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน กำไรโตแรงกว่ายอดขายที่โตเลยในฝั่งของงบกระแสเงินสด เงินสดสุทธิจากการดำเนินงานก็ยังคงเป็นบวกก็แปลว่าจริงๆการเก็บนุ่งเก็บหนี้เงินสดก็ยังเก็บได้ดีนะ มีการลงทุนเพิ่มปีนี้ไปเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับ แล้วก็มีเงิน สุดส่วนสุทธิจากการจัดหาเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านก็แปลว่าจริงๆส่วนนี้คือมีการเคลียร์นุ่งเคลียร์หนี้ออกไปนะหรือจ่ายเงินปันผลออกไปสินตัวอัตราส่วนสภาพคล่องของเขาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง เท่าก็คือ current ratio ครับก็คือที่อย่างที่บอกคือฝั่งของตัวของหนี้สินหมุนเวียนมากกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเล็กน้อยไปดูของฝั่งของ ฝั่งวงจรเงินสดเขานะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยเขาจะจาก สี่สิบห้า วันเหลือ สี่สิบสองจุดแปด วันก็เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นไง เก็บหนี้ได้เร็วขึ้นในขณะการขายสินค้าเฉลี่ยเขาอยู่ที่ห้าสิบวันนะครับ
ขายเร็วขึ้นนะเนี่ย
เอ่อขายได้เร็วขึ้นจากห้าสิบหกเหลือห้าสิบวัน แล้วก็ระยะเวลาชำระหนี้การค้าจากเก้าสิบวันก็แปดสิบเจ็ดวันเร็วขึ้นก็เคลียร์หนี้เร็วขึ้นเหมือนกันงั้นก็นี่คือ สภาพของงบ ต่างๆของ ฝั่งของ AH นะครับ ทีนี้เรามาเจาะดูลึกๆข้างในครับ นี่คือภาพรวมของธุรกิจสามธุรกิจหลักที่ AH ครองตอนนี้พี่นิก
ครับ
อันดับแรกคือผลิตและจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แล้วขายที่ไหนบ้างนี่ ไทยโปรตุเกสและจีนนะครับเอ่อเขามีโรงงานอยู่ในสามประเทศนะ
อือฮึ
มีไทยมีโปรตุเกสแล้วก็จีนนะครับตัวนี้นะครับมีพวกขายพวกชิ้นส่วนโลหะขึ้นรูปชิ้นส่วนพลาสติกโลหะตีอัดขึ้นรูปกลึงและเจียผิวชิ้นส่วนหล่อขึ้นรูปโลหะและกลึงเจียผิวอุปกรณ์จับยึดและแม่พิมพ์ปั๊มโลหะทั้งหลาย ชุดพวกนี้ทั้งหมดเพื่อนๆมองว่าเขาเขาต้องต้องพึ่งเฉพาะ อี วี ไหมหรือว่าได้หมดทั้งสันดาปและ อี วี
อืม
อ่างั้นแปลว่าโตฝั่งไม่กลัวหมดนะเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ใช้หมดแหละใช่ไหมของเขาถ้าเป็นแบบนี้ในฝั่งของธุรกิจจำหน่ายและพวกศูนย์รถยนต์ก็คือเป็นศูนย์ขายด้วยแล้วก็ศูนย์บริการซ่อมด้วยมีในไทยและมาเลเซียครับของอะไรบ้างครับพี่นิกมี
ครับ
Ford Honda Mazda เอ็ม จี Mitsu และ Proton นะ
อือฮึ
Proton ที่มาเล
โอ้ตอนรถมารถมาเลเคยทำตลาดในไทยอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ถอยไปแล้วครับ
เออแต่ว่านี่ก็ไปมีศูนย์อยู่ที่มาเลเพราะฉะนั้นก็ที่มาเลแน่นอนรถคงตัวนี้เป็นรถประจำชาติเขาเลยเอองั้นฝั่งพวกนี้ทั้งก็ก็ครบทั้ง
ครับ เขา
M ทั้ง อี วี ทั้งทั้งสันดาปนะใช่ไหมมีครบทั้ง อี วี สันดาปเลยแล้วฝั่ง ไอ โอ ที ก็มีอะไรครับ Smart Factory Smart Logistics Smart Mobility Smart Office Smart Location และ
ออฟฟิศ
Smart Farm ครับนี่คือพวก ไอ โอ ที Internet of Things เขาครับ
ครับ
เรามาดูว่าแต่ละฝั่งเนี่ยส่งผลอะไรบ้างแต่ละตัวเรามาดู report สำคัญสำคัญที่มาจากของ Annual Report ประจำปีสดสดปีนี้เลยนะนี่คือธุรกิจที่เขาผลิตเนี่ยทั้งคันรถอ่ะอยู่ของเขาอ่ะใช่ไหมยกเว้นเครื่องยนต์ที่เขาไม่ทำใช่ไหมถูกไหม
ครับ
ท่อน้ำมันพลาสติกก็มีชิ้นส่วนประกอบเบาะนั่งระบบเกียร์เนี่ยก็ต้องต่อยรถไหนก็ใช้ระบบเกียร์ใช่ไหม อี วี ใช้สันดาปก็ใช้อุปกรณ์จัดยึดทั้งหลายเนี่ยครับอ่าตัวนี้คือภาพรวมบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนที่บอกว่าเขาใช้จากโซลาร์เซลล์ทดแทนการใช้ไฟฟ้าได้ถึงเท่าไหร่ทำให้ต้นทุนก็ลดลงพี่นิกตัวนี้
อ่า อืมครับ
ลดค่าใช้จ่ายลด สองจุดหกเก้า ล้านบาทแล้วก็ปริมาณของเสียที่ลดลงการใช้น้ำลดลงตัวนี้ไปส่งผลเรื่องอะไรคาร์บอนเครดิตพี่นิก
อ่าได้คาร์บอนเครดิตด้วย
เออไปส่งผลเรื่องคาร์บอนเครดิตส่งผลอะไรคือเวลาในอนาคตเรื่องคาร์บอนเครดิตนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยายอีกทีในคลิปถัดๆไปก็คือในหลายตลาดในในฝั่งยุโรปตอนนี้เนี่ยปีสองห้าเจ็ดสามเนี่ยถ้าคาร์บอนเครดิตเขาเกินมาตรฐานเนี่ยอาจจะส่งไปสินค้าไปขายไม่ได้ทางฝั่งของ
อ่า
AH ก็มีการจัดการเรื่องนี้ไว้รองรับระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ส่วนไม่พอก็จะไปซื้อจากใครเขาว่าอีกทีหนึ่งคาร์บอนเครดิตในฝั่งสำคัญตัวเลขสำคัญไปดูต่อนะครับคือเรื่องของตัวของการเติบโตรายได้อย่างที่เห็นเนี่ยที่ เรา เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วพอจำแนกตามกลุ่มธุรกิจพี่นิกเห็นตรงนี้นะครับจะรู้ว่าสัดส่วนมาจากไหนบ้างนี่ตรงนี้เลยพี่นิกนะครับ
ครับ
จากชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยในปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อย กว่าล้านรายรับเขา
ครับ
จากฝั่งจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านงั้นก็แปลว่าฝั่งของชิ้นส่วนเนี่ยประมาณเกือบเกือบสามเท่าตัวของศูนย์จำหน่ายและศูนย์ซ่อมนะครับ
ครับ
ไอ โอ ที มีประมาณสิบแปดล้าน คือโตขึ้นทุกส่วนนะพี่นิกชิ้นส่วนโตจาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เป็น สองหมื่น ฝั่งของจำหน่ายก็โตจาก ห้าพันสามร้อย เป็น เจ็ดพันแปดร้อย ไอ โอ ที โตจาก เก้า เป็น สิบแปด โตทุกส่วนครับพี่นิก
โตทุกโอ้โห สวยงามมาก
เออ เออ ตัวเลขโตหมดกำลังโตหมดเลย แล้วก็ที่โตเนี่ยต้องไปดูต่อว่าไอ้ฝั่งไหนที่ margin น่าจะดีที่สุด
อ่า
ในฝั่งของ ไอ โอ ที ตัวนี้ margin ดีแน่ แต่ว่าสัดส่วนรายได้ไม่ได้เยอะมากแค่ สิบแปด
เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
ยังไม่เป็นนัยยะมาก เออ แต่เพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในฝั่งของศูนย์จำหน่ายโตจาก ห้าพัน เป็น เจ็ดพัน นะครับ ของชิ้นส่วนจาก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่น ซึ่งตัวเนี้ยฝั่งของจำหน่ายและศูนย์บริการเนี่ย ตัวของจำหน่ายเนี่ย เท่าที่ทราบมาเนี่ยข้อมูลคือตัวจำหน่าย margin อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่อะไหล่ยังเยอะอยู่ อะไหล่และบริการยังเยอะอยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้เยอะแน่ margin เยอะแน่ ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เยอะแน่ แล้วตัวของยอดขายเยอะดันมี margin ดี นั่นก็เลยส่งผลต่อกำไรสุทธิไงพี่นิ
อือฮึ
ที่โตขึ้นมาแรงกว่ายอดขายเลยของ AH ครับตัวนี้ครับ ทีนี้มาดูข้อมูลสำคัญที่เหลือต่อนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องของ จะไปเจาะดูว่าไม่รู้ว่า report เขาลงเพิ่งเพิ่งมาวันนี้
เพิ่งมาสดๆเลย
ผมยังอ่านไม่ทัน เออสดๆไม่มีเพิ่งมาวันนี้เลย report นะ ไปดูเรื่องของไอ้นี่คือกลุ่มที่ประเทศต่างๆที่เขาไปลงไว้นะอะไรเดี๋ยวไปดู อยากดูตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งอะว่าเขามีเรื่องของการใช้กำลังผลิตไหม เวลาธุรกิจผลิตเราต้องดูกำลังผลิตด้วยว่าเขาใช้กำลังผลิตไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า จะได้ดูว่ามีแกปมีแกป
อ่าเขา อ่าถ้าเกิดเออ
เหลือไหม มีกำลังการผลิตเหลือเยอะเปล่า
เออยังเหลือยังไง ให้เพิ่มยอดไหมเออ
อืม
กำลังผลิตปีหกห้านะครับ ช่วงล่างกระบะไปแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ชิ้นส่วนโลหะ หกสิบเก้า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ายังเหลือครับพี่นี่กำลังผลิตเหลืออยู่ครับ
โดยภาพรวมมันยังเหลืออยู่นะมี
ยังเหลืออยู่
มีแค่ช่วงล่างกระบะที่น่าเป็นห่วงอยู่ตัวเดียวแต่ไม่ไม่ใช่
เออ
อะไรที่น่าเป็นห่วงขนาดนั้น
ช่วงล่างกระบะเออช่วงล่างใช้ใช้จะเต็มอยู่แล้ว ที่เหลือยังเหลือกำลังผลิตพอสมควรนะ
ครับ
ก็เหลือสักน่าจะเฉียดเฉลี่ยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ดูโดยรวมแล้วจากปี หกสี่ เพิ่มขึ้นเอ่อขึ้นมาถึงปี หกห้า เนี่ยกำลังผลิตเขาเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย
อืมครับกำลังผลิตจากปีถ้าตัวของช่วงล่างก็เพิ่มกำลังผลิตนะ
มี
คือความสามารถในการผลิตก็เพิ่มขึ้นจากอ่า
ใช่ครับ
สี่แสนหกพัน ใช่ไหมเป็นสี่แสนสองหมื่น
ครับ ใช่ครับ
ฝั่งของชิ้นส่วนลายจากแสนสี่สี่เป็นแสนห้าหกก็เพิ่มมาแล้วนะ แต่เพิ่มมาแล้วก็ยังอ่าก็การการผลิตก็เพิ่มขึ้นตามนะ
อืม อ่า
คือเขาเพิ่มกำลังผลิตรองรับหมดแล้ว ในส่วนของบางส่วนมีลดบ้างเล็กน้อย นอกนั้นโอเคกำลังผลิตยังพอเหลือก็แปลว่าถ้าปีนี้ยอดขายรถยนต์ยอดสั่งซื้อมันโตขึ้น เขายังสามารถขยายได้มาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่ยังไม่ต้องลงทุนเพิ่มอะไรมาก
อ่า นั่นหมายความว่าเขาสามารถผลิตของได้มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
อ่ะ เออไม่ต้องลงจะลงทุนเพิ่มแค่พวกวัตถุดิบแบบนี้
อ่า ก็มีแค่นั้นแหละครับ
เออแค่วัตถุดิบค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองเผลอๆแรงงานไม่ต้องเพิ่มขึ้นมากด้วยอาจจะที่จ้างไว้รองรับแล้วเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ถูกไหม
ครับ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องไปประเมินต่อสำหรับของ AH ก็คือยอดขายของบรรดาพวกรถยนต์ทั้งหลายจากนี้ไปจะโตขึ้นไหมสิ่งที่เพื่อนๆต้องวิเคราะห์นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเขาโตขึ้น AH รับผลไหม จากข่าวคราวที่มีมาข่าวคราวในเชิงบวกนะฝั่งเชิงบวกของ AH ก็คือหนึ่งถ้าถ้าฝั่งของยอดขายรถยนต์โตขึ้นเขารับเขามีสิทธิ์รับแน่เพราะเขาผลิตชิ้นส่วนอยู่แล้วแล้วก็ก็เป็นโชว์รูมด้วยขายเองด้วยซ่อมศูนย์ด้วยนะอีกส่วนหนึ่งที่ได้ข่าวมาคือในปีปีนี้เขาเริ่มรับรู้รายได้ของที่เคยส่งอะไหล่ไว้กับวินฟาสของเวียดนาม
โอ้โหตอน
ก็คือที่ส่งไปเขาเริ่มจ่ายตังมาในปีนี้เริ่มรับรู้รายได้เข้ามาแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็มีคำสั่งซื้อจากฟอร์ดในปีนี้ปีหกหกเนี่ยฟอร์ดสั่งซื้อก็ประมาณสักแปดร้อยกว่าล้านเพิ่มเข้าไปอีกในปีนี้จากลูกค้าเดิมแล้วก็ยังมีเทสลาขอเจรจาด้วยในตอนนี้
ครับ อืม
ขอสั่งซื้อเพิ่มด้วยซึ่งยอดจะรับรู้รายได้สักสองปีมั้งของเทสลา
ครับ
งั้นเวลาเราดูวิเคราะห์ถ้าซื้อหุ้นเชิงพื้นฐานดูไปอนาคตว่าต่อเจาะต่อจากนี้ไปรายได้และกำไรเขาจะโตขึ้นประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์จากรายได้ที่โตขึ้นมันจะส่งผลต่อราคาหุ้นแน่นอนทีนี้
อืม ครับ
งั้นนี่ฝั่งปัจจัยบวกนะแล้วปัจจัยลบที่ต้องกังวลที่ต้องระวังคืออะไรครับปัจจัยลบก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโลกครับพี่นิด
อ่าใช่ครับก็ยังไม่ค่อยนิ่งกันเท่าไหร่เลย
เออในฝั่งปัจจัยลบเราไม่รู้ว่าถ้าเศรษฐกิจโลกฟุบแน่นอนรถยนต์มันก็ฟุบตามมา
อ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
คือไอ้ปัจจัยบวกมีหลายประเทศในโลกกำลังเป็นไงมุ่งหน้าสู่ อี วี กันอยู่
พยายามจะไปทาง อี วี กันอยู่
เออนะปัจจัยบวกไปทาง อี วี ซึ่งมันก็จะเกิดการผลิตรถยนต์ใหม่ขึ้นมาแน่ๆช่วงนี้
ครับ
แล้ว AH รับแน่เพราะว่า AH เขาเขาไม่ได้เกี่ยวกับตรงกับ อี วี เขาเขาหมดอ่ะ
ผลิตชิ้นส่วน
มันจะสันดาปเขาขายเออผลิตชิ้นส่วนอยู่แล้วใช่ไหม
เออแต่ว่าวินวินฟาสวินฟาสนี่น่าเป็นห่วงนิดนึงคืออ่าไม่รู้จะได้ได้ข่าวปะครับก็คือทางวินวินฟาสเนี่ยจริงๆแล้วเขามีเครือใหญ่แบบวินวินกรุ๊ปมั้งอีกทีหนึ่งครอบอยู่
ไหนห้องเสียแน่ อ่า
เออแล้วดูเหมือนว่าเออจะมีห้างอ่าจะเครือเนี่ยจะมีห้างอยู่ด้วยเขาขายให้เซ็นทรัลไปแล้ว
อ่า อ๋อใช่ใช่ได้ยินได้ข่าว
แล้วก็ แล้วก็เอามาทุ่มกับวินฟาสก็จะมีเรื่องตรงนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ ถ้าจะมีผลก็มีผลต่อคำสั่งซื้อในอนาคตไหมกับ AH แต่ที่สั่งซื้อมาแล้วเริ่มจ่ายตังค์มาแล้วด้วยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อาจจะตัวนี้จะไม่มันนำไปเรียกว่าไม่กระทบเพิ่มมากไหมฟอร์ดรอรับรู้รายได้ในปีนี้
ครับ
เทสลารอรับรู้รายได้ในอนาคตอยู่อ่านี่คือฝั่งฝั่งบวกเขานะฝั่งลบเศรษฐกิจโลก
อืม
มีปัญหาไหมตกลงอเมริกายุโรปจะ recession ป่ะ
อ่าจะต้องรอดูกันไป
เออ อี ยู จะ recession ไหมอังกฤษจะ recession คือตอนเนี้ยฝั่งนู้นก็ว่าอังกฤษก็มีสิทธิ์ recession สูงที่สุดแล้วในยุโรปในตอนนี้เงินเฟ้อเจ้ากันอยู่ไหมที่ฝั่งลบอีกตัวคือพอเงินเฟ้อดอกเบี้ยมันขึ้นใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นว่า AH เนี่ยสัดส่วนของหนี้สินก็ก็ใช้ได้อยู่นะ
โอเคอยู่
เออก็ก็ค่อนข้างสูง
<chuckles> ยังโอเคอยู่อาจารย์ <chuckles>
เออ มีหนี้อยู่มีหนี้อยู่นะแต่ว่างั้นก็จะมีผลกระทบว่าถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของกำไรเขาต้นทุนก็เพิ่มไง
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นแยกเป็นอย่างนี้คือข้อแรกฝั่งบวกถ้ายอดรถยนต์โตขึ้นเขามีสิทธิ์รับสองกำลังผลิตเขาเหลืออยู่นี่เป็นฝั่งบวกครับฝั่งลบแนวโน้มดอกเบี้ยแล้วก็เป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของพวกในแนวโน้มในอนาคตคือเรื่องของเศรษฐกิจโลก
ครับ อืม
ยอดขายรถยนต์ต่างๆว่ามันต้องไอ้พวกนี้สินค้าพวกนี้ไปไปตามเศรษฐกิจโลกแน่ๆพวกนี้เป็นสินค้าที่เกาะเมกะเทรนด์ไม่สวนเทรนด์ตัวนี้คือโตก็โตด้วยถ้าลบก็ลบด้วยแล้วก็อีกด้านที่ต้องไปดูก็คือว่าต้นทุนเรื่องคาร์บอนเครดิตก็จะสูงไหมในอนาคตสำหรับตัวของ AH
ครับ
เพราะว่าฝั่งผลิตเขาใช้เขาก่อให้เกิดคาร์บอนอยู่แล้วเขาพยายามลดอยู่ในตอนนี้ถ้าลดไม่ลงสิ่งที่ต้องตามมาคืออะไรครับต้องซื้อคาร์บอนเครดิตครับพี่
อืม
เอ่อต้องซื้อคาร์บอนเครดิตอีกเท่าไหร่ในอนาคตแต่ยังไม่เจอข่าวว่าเขาไปลงทุนเรื่องคาร์บอนเครดิตไว้ด้วยไหมเพราะมีอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมที่นี่ตอนนี้ที่ที่ไปไปลงทุนนอกเหนือจากธุรกิจปกติลงในคาร์บอนเครดิตเอาไว้พอเขามีคาร์บอนเครดิตตัวนั้นก็เลยมาหักลบทำให้สามารถส่งไปขายโดยไม่โดนภาษีไม่โดนกำแพงภาษีหรือบางทีเลวร้ายถึงขนาดไหนตั้งแต่ปีเจ็ดสามเนี่ยถ้าไม่มีมีไม่พอถึงขายไม่ได้เลยจะต้องต้องมีต้นทุนเรื่องคาร์บอนเครดิตเข้ามา
อืม
บางอุตสาหกรรมก็เลยเป็นไงฮะไปซื้อป่าชายลงชายเลนที่ไม่เกี่ยวธุรกิจอะไรตัวเองเลยไปซื้อมา
ซื้อ ซื้อไว้อะ <chuckles> ซื้อทิ้งเลยอะ
เออ เออซื้อเพื่อเพื่อเอาตัวนี้คาร์บอนเครดิตมาใช้ไงเออเหลือขายได้ด้วย
เออ ใช่
นั่นก็คือภาพรวมของธุรกิจ AH เพื่อนๆมีข้อมูลอะไรมีความคิดเห็นยังไงกับธุรกิจนี้กับหุ้นตัวนี้สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะขอสักห้าสิบแปดไลค์นะคลิปนี้นะครับ
อ่าครับ ก็กดไลค์เข้าไปเยอะๆนะครับ ก็คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ